อีที่
สวัสดีครับคุณแม่สำราญสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ คุณแม่สำราญสวัสดีค่ะ
ับ ครับมาติดตามตัวเลขครับคุณแม่สำราญครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับ
อืม
คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับงวดนี้ให้รวย
อืม ฝันดีฝันเห็นหมาฝันเห็นหมาสองตัวไล่กดกันมาฝันอีนี้เลยบ่แม่นตัว
แค่ฝันเห็นหมา ครับ โอ้
บ้านเลขมาบอกสิบเอ็ดหาเอ็ดเก้าเอ็ด
หมา
จาก
เลขหมาอันเดี๋ยวหมาสองตัวมันมาแต่ไสล่ะครับคุณแม่กะว่า
หมาสองตัวเจ้ามันมาแต่ไสแหละหมาก็มามันมาเฮ็ดแนวนี้ใส่แม่แม่ก็เลยว่าว้ายหมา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 บอกให้หมาหยังสูพอดีมันก็เฮ็ดงงงงงเดี๋ยวบ่คืนนี่ว่ะตอนที่สอนให้นางฟังอยู่
โอ้ ครับ
บ่แม่นเลขมาบอกเว้ยหมดเลย
บ่จักแต่ว่า
โอ้ยล่ะ
ถ้าอีนางฝันหันมันแม่นโดดติดแต่แม่ฝันแม่บ่จักติเนาะ
อืม อันหมาดำบ่ครับ
บ่หมาแม่ลูกอ่อนหมาสีเทาหรือ
อันเฉย
โอ้หมาแม่ลูกอ่อน
จังไดล่ะ อืม
หมู่ห้าบ่น้ำเมื่อคืนนี่เลขห้าน้อย
ครับ
มันออกจองหนึ่ง
อืม แต่ว่าแม่ก็คิดว่าบ่เหล็กใหญ่คัก
มันแม่นความนี้นางบอกอีหลีหมู่บ่น้ำ
อืมอืมพู้นแม่เสยเพิ่นก็นั่งอยู่ทางพู้น
อืม
ทีมงานฝันแม่นเด้อครับ เอ เอฟ ซี นี่ครับนี่ <laughs> แม่เสยสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งครับ
แม่นเป็นงานฝัน
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีหลายรอบแล้วล่ะ
จ้าจ้าจ้า
<laughs> คุณแม่สำราญฝันเห็นหมาสองตัว
เออ
ครับ
ไล่กลกันมากันมาก็ยืนจึกโหลดแม่ก็เลยว่าโอ้ยมาตัวนี้มาแม่ลูกอ่อน
หยุดเลย ครับ
สองตัวแลนมาก็คือว่าเลขโหลดละ
เป็นเลขเลยแปลเป็นเลขเลยบ่ครับนี่
แปลเป็นเลขเลย
โอ้ครับผม
อืมเลขก็สิเป็นสิบเอ็ดหาเอ็ดเก้าเอ็ดแล้วเลขมาเนาะ
เดี๋ยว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 ครับ
อืม
สิบเอ็ด
แม่น
แล้วก็ห้าหนึ่ง
ห้าเอ็ดอืมเก้าเอ็ด
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
มันแมนบอกว่าโอ้ย
มันมันแม่น
อ้าวเนี่ยว่าว่าว่าน้ำความพัน
มาสอง เออมานี่มันสองโตมันเป็นเหล็กสองเลยได้นี่
เออ มามันก็สองตัวเออ
เออมันเป็นเลข
มันเป็น
แล้ว
สองเลย
เหล็กสองเลยได้นี่
แต่
เออ
แล้วแต่ละเว้ย
คน
หมาสองตัว
ไม่ยิ่งนี่มันพันไม่ยิ่งมันเป็นสี่ไหน
แต่มันเป็นหยัง
แม่ยิ่งสี่
สี่ไหม
แต่ว่าแก นี่หันแก่ความพันได้นี่
เออเออเออ
โอเคความฝัน
แก่ความพัน
ค่ะ
อืมแต่ว่าเหล็กจะมันสิเป็นเหล็กหยังกับบ่จัก
อ้ำ
เด็กล่าวพวกเฮ้ยมาแรงเว้ย
ไปจักละ
เด็กล่าวมาแรงเลยสี่สองสองสี่เลยมาแรงนี่ได้
เฮ้อ
อืม
แมงคักเลยเลย
คุณแม่เสยมักสี่สองบ่คะ
อืม
เด็กล่าวไหน
เลขไทยนี่นะครับสนับสนุนกินแบ่ง
บอนี่เขาบอกเด็กล่าวมาแรงนี่
เอาแล้วแต่คันถ้าจะข้าม
โอ้ แล้วแต่ค่ะ
เพิ่นเคยซื้อลาว
ฟังก็ครับ
โอ
โอ้ครับครับเอา
้ค่ะ
เดี๋ยวแต่เพิ่นครับตัวที่สลากกินแบ่งรัฐบาลเอาสองสี่ไว้นำนะครับ
กันไว้น้ำแน่นะคะเนาะ
เอาทำกันสองสี่ไว้นำนะครับวันที่สิบหกนี่
อืม
คันถ้าแปลสามตัวล่ะครับเอาสามตัวไปฝาก เอฟ ซี ครับคุณแม่
แต่ฉันโตก็สิสี่สี่ห้าหนึ่งนี่ล่ะ
สี่ห้าหนึ่ง
อืม
หมานบ่ได้มีลูกมานำเนาะครับเนาะแต่แม่ลูกอ่อน
อืม แม่นี่ได้เป็นสี่
โอ้แม่เป็นสี่
เออแต่แม่ผู้ผู้ฟัน
โอ้ครับสี่ห้าหนึ่งเอองาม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 
อืม
สี่ห้าห้าสี่ว่างันสี่หก
อืม
ว่างันออกสี่หกอาจสิมาสี่ห้าก็ได้เด้
อืม
เนาะครับคุณแม่
แม่นแล้วแต่มันสิเป็นแล้วเนาะไปสิจัก
อื มอันคุณแม่นั่งอยู่นี่อันความเห็นว่าจังไดครับ <laughs> ตัวไหนครับคุณแม่
แม่แม่เพิ่นที่หาลูกสาวเพิ่นแม่
โอ้แม่แม่น้องซี่บ่
แม่น
พูดพูดน้องซี่แม่นได้นั่งเล่นโทรศัพท์เสือสีชมพูอยู่พุ่นเพิ่น
กำลังฝันที่หา
นี่เดี๋ยวสิไปถามความฝันอันน้องเพิ่นอยู่ครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันบ่เนาะครับเนาะอันนี้แม่สำราญ
ฝันอยู่ว่าเมื่อคืนนี่มื้อนั้นเพิ่นฝันถือแล้วไปเนาะ
ครับ
ฝันเห็นข่วย
อืม
ขึ้นโพนเลย
สามศูนย์เนาะครับเนาะ
สามสิบโตเพิ่นว่าไล่ก็บ่ลงมันออกสามศูนย์เลย
กล้วยสาม ครับแม่น
ฟันเกี่ยวมันเกี่ยวแล้ว
อืม
ผู้ฟันคิ้วก็คิ้ว
บ่ว่าแล้วก็บ่มีโส
ครับ นะคุณแม่เราก็นอน
อืม
ท่าฝันอยู่เลยนะเรา
อืม
บ่ฝันเลยบ่ครับคุณแม่ นั่นแล้วแต่ผู้ จังไหนอีกครับเข้ามาเรื่องหมาก่อนครับบาดนี้
อืม
เฮาคือกันเฮือเดียวถือบ่ถือก็บ่พันหยัง
มีจังไหนอีกครับหมาสองตัวครับบาดนี้
เศร้าพันน่ะ
มาสองตัวมันแล่นมาแม่ก็เลยว่าหยุดแม่ก็ว่าจังซี่มันก็หยุดจึกเลยอืม
ครับ หยุดจุกเลย
แม่ก็เลยคิดว่าฮะหมานี่มันมาให้โชคบ่วะ
ครับ
ก็สิมันเลขหมาตัวเนาะ
มันก็สิบ่ได้กัดบ่ได้หยังบ่ครับ
บ่บ่บ่ได้กัด
แล่นมานำก้นซื่อๆ
แล่นไล่กันมา
อืม
อืมมันก็บ่กัดหึ
หมาสองตัวสองหมาก็สี่ขา
อืม
สี่สองสองสี่มาแรงกูถือเลขลาว
เออสี่สองสองสี่อ้าว
ชื่อเลขลาวคักๆแหละ
แม่เสยละว่าคักๆเลยว่า
แม่ช่วยเรามักเลขลาว
อ้าวครับบ่เป็นหยังเนาะครับไผมักตัวใดก็
เลขลาวคักแน่นี่บ่ไปไส
คนใด
เอาตัวนั้น
นะ
ประจำได้หั่น
บ่ครับ
เลขข้าน้อยเลขลาวได้ประจำอืม
อืม ครับ
แม่นก็คนมีเฮง
อืม
คนเฮงเนาะครับเนาะ
อืม
ชื่อหูละหาที่มันบ่ถือ
อืม
กำลังมา
ถือไปสิบบาท
อืม
สิบบาท
เออครับดีๆๆๆครับ งวดนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณที่หลายครับคุณแม่สำราญครับสวัสดีคร
อ่า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ับ
คุณแม่สำราญขอบคุณ
ดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่สำราญครับคันถาเบิ่งในตำราครับคุณแม่สำราญเพิ่นเบิ่งมาแล้วครับตัวเลขนี่สิเป็นหนึ่งหนึ่งครับหรือว่าห้าหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งครับคันถามันแปลเอากับความฝันนี่เป็นสองสี่แล้วก็เลขสามตัวนี่เป็นสี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่สำราญครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ